น้องต้นน้ำน้องขวัญน้องโลโก้น้องนัทสุรศักดิ์และน้องเพชรพลอย
นางสาวเจ้าภาพที่นางสาวลาบหน้าเวทีมีแต่หน้าตาดีๆมาลำไอ้แสนดีใจ ถือดอกกุหลาบที่สาวมาเตรียมไว้มอบให้ใครแต่คนพวงมาลัยเฉพาะยังว่านะเธอ ยิ่งใหญ่มีแขกมากมายเอาบุญนำคืนนี้คงมีหมอลำผู้สาวคนงามมานั่งเด้อ นางสาวเจ้าภาพสาวมีเมืองหรือยังเล่า ขอให้ยิ้มเจ้าในในใจเหงาตุ้มเต่าตุ้มเตินขอยิ้มเจ้าในในใจเหงาตุ้มเต่าตุ้มเตินสวยละเกินละสาวเจ้าภาพอยากทราบสุนัขใจยุ่งบางอยู่บอกคนสวยสาวกูมาทั้งลำอยู่น้ำคืนนี้ตัวใจนี้ศิลปินฟังลำไปหาลำก็พอบ่เคยพอผู้งาม เจ้าภาพใจดีแถมมีหลานสาวมากมายอย่าลืมปีหน้าฟ้าไม่จากผมมารับในงานอีกนะสิบอกพ่อโจลูกหล่อช่วยลดราคาปีนี้รับสองแสนห้าปีหน้าสิลดให้สองแสนสี่ต้องประจำแต่ต้องเวลามาทำสัญญาไอ้เองที่นั่งคอยท่าเขียนใบสัญญาอยู่ดอนท้าย พอคือวันงานสองเราค่อยมาพบกันอีกทีปากกาเจ้าภาพการเงินให้มาลำพี ไอ้ก็ดีใจ
ฝากไว้นะครับศิลปินน้องไม้ใจดาวสาวหน่อยเพชรวันแพง มวนพี่น้องมวน
ทำไปหัวใจมันจะเอาทำไปหัวใจมันจะเอานางสาวเจ้าภาพ อยากสิลงไปนั่งหน้า น้ำเจ้าแม่นยังคือไอมายืนห้องเพลงจีบเจ้าสุดนางสาวเจ้าภาพงานนี้จังแม่นผู้ดีแท้นอนอ แท้นอนอ ขอบคุณครับ
ส่งให้กับสองดาวรุ่ง ต้นน้ำมานะเพชรบ้านแพง
เสียเวลามามากกับความรักที่ไม่จริงใจ เสียเวลาใจที่เปลืองไปรักกับโลกนี้ เสียความรู้สึกเสียหลักโซซัดโซเซ หลายปีที่ลงทุ่มเท ใจเฟโดยไม่ได้ อะไร บอกใจย้ำใจให้จำขีดเส้นน้ำยากลางหัวใจ ตั้งแต่นี้ต่อไป ขอพักใจไม่ให้ไฟฝัน พักเรื่องผู้หญิงจะขอจริงใจให้งาน บอกตัวความฝัน เรียกขวัญกับคืนหัวใจ ตั้งไปนิท่านไว้บอกหัวใจข้างในหลังจะเป็นผู้แพ้ มาแล้วยับเยินเศร้าใดเอิญสิเหมือนเสฟ้าคนหัวใจมันยาอย่าเนออย่ามาอยู่
มุ่งสู่งานลูกเดียวไม่เลี้ยวมองแล้วสาวใด ผู้หญิงในเมืองไทยขอเป็นไอแต่แม่เท่านั้น นอกไปจากนี้ ไม่ใช่หัวใจเหยียบยัน แต่เป็นการป้องกัน ตัวรักเรานั้นสำลอย
ต่างทำทำงานให้แน่นำอย่าให้ความรักตั้งมาสำออยที่แต่งานทำแต่งานไม่เล่นลอยอย่าได้ถอยไปคิดถึงคนใจดำ
เตือนใจย้ำให้ทำงานเพื่อแม่คนที่มีห่างแค่ต้องเท่านั้นแน่นอนยามเดือดร้อนแน่นอนโอ้โดนน้ำตาพอเวลาเศร้าพักรักจ๋าอย่ามาไกล
ของพักใจนิ่งไม่ใช่หญิงต่อผู้หญิงดอกนา แต่เพราะความมันยาจะกลับมาหลอนใจเหมือนเดิมพาหัวใจคนอื่นจำศีลพาชีวิตผิดเธอหากพบเมื่อไรจึงเริ่มขอปิดเทอมหัวใจ
ทำงานเจ้าหาเงินตังค์หมดความผิดไหนจากเจ้าเสานั้นผู้หลับหลวงน้ำตาหลวงแต่เคยพบกับสาวพอทำงานได้ลืมเขา เรื่อง เรื่องเรื่อง เรื่องผู้สาวที่โตไว้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ ฝากไว้น้ำครับศิลปินน้องใหม่ใจดาวสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องนัทสุรศักดิ์แล้วก็เพชรพลอยครับศิลปินในวงแมนมณีวัน นะครับตอนนี้ไอแมนมาสังกัดนะครับกับค่ายเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดมือไหนบนไอแมนบ่มีงานเพิ่นกสิมาวงใหญ่กับวันนี้ปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดเพลงยังก็ลูก
ผลงานเพลงพนมอิงฮังครับผม
ฝากแฟนๆเข้าไปฟังกันแล้วกันเนาะอ่าเดี๋ยวพอกันช่วงล่ำอีกเนาะ
ครับอันนี้คือทีมงานเสด็จแบนนะครับซึ่ง
ครับ แมนครับ
กสิ
เป็นในเครือสาวน้อยแพง
ในเครือสลอยแพงนะครับค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดโดยนำโดยพี่แมนมณีวัน
แมนครับ
นะครับหรืออีกคนแน่นอนกับศิลปินที่เปิดไมค์พี่ขมอดนะครับและก็ที่โค้งงานโค้งกันดาวรุ่งคลื่นลูกใหม่อ่ะพระเอกหน่อยเขาออกมาบัดที่นี่
สิลงไปหาพี่หาน้องเป็นงานบุญเป็นงานวัดไม่ใช่เป็นการเลี่ยอะไร
เป็นงานการกุศล
แมนครับ
ไปมองไหนก็เชิญชวนพี่น้องมองหันแล้วแต่กิจสถานได้พี่น้อง
ครับ
บ่ได้เลี่ยไล่นะครับไปหาพี่หาน้องทุกบาททุกสตางค์ยกเขาวัดบ้านเฮานะครับ
แมนครับ
เอออ่ะเดี๋ยวลงไปหน้าเวทีและทีมงานทีมงานข่อยเด้อ เดี๋ยวทีมงานข่อยสิลงไปเฮ็ดบุญ
เดี๋ยวให้คณะกรรมการเบื้องหน้าแม่จะเล่าเฟียศิลปินข่อยเดี๋ยวข่อยจะยุดเรียนเนี่ย
เออ
อ่า
เพราะทีมงานจะลงไปชวนพี่น้องทำบุญนะครับเอาลงไปหน้าเวทีนะครับพร้อมกับงานเพลงนี้ของบอสโจนะครับเป็นงานการกุศลครับพี่น้องครับ
ครับ แมนครับ ฟังเป็นต้นฉบับเลยครับโชว์แบบเท่ๆครับ